สวัสดีครับพบกับLuiNee Channel ครับมาเบิ่งเอ่อใบอีเลิศฮ่องกงครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เป็นสวนเลยนะครับผมนี่ แต่ใบใหญ่ๆ อันนี้มันก็ถือว่าบางยังบางงามเลยครับ ช่วงที่ไอ้หน้าฝนนะครับ งามงาม นี่แหละครับ ปลูกไว้ครับผมควรเนี้ย <laughs> พูดหยอกครับพูดหยอก นี่ครับงามบ่ เป็นหนานครับ มันเป็นผักเป็นผักครับ แต่ว่าคนคนที่นี่เขากินบ่เป็นหรอกครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เอาไว้ไม่เก็บไปพันโยยครับ แต่ว่าเขาจะเก็บไปเขาเห็นเขาสิจับ งามครับหนานนี่งามครับ งามบ่ เป็นนานเป็นนานเลย เห็นบ่ครับพี่น้อง แม่นบ่ได้นะครับ เป็นจะแม่น ครับ โอ้ยแต่ใบใหญ่ๆแท้ ใบชะพูนะครับผม เอาไปพันเมี่ยงครับ พันเมี่ยงปลาคอ พันเมี่ยง นี่ก็ยังกระแซบนะครับ แต่ว่าLuiNeeเนี่ยเป็นคนชอบครับ เป็นคนมัก ผักนางเลิศนี่ ผักคุณเลิศนะครับผมควรเด้ อะไรพี่น้องมันวันเป็นหนาเลยครับ นานเป็นนานเลย แต่ใบใหญ่ๆครับเห็นบ่ ใบใหญ่แฮง บ่ต้องซื้อก็ได้ครับผม แต่ว่าเขาก็มาลักเก็บเอา แล้วเขาก็ แต่ว่าเขาก็ต้องรีรีเก็บเอาครับ เห็นบ่ครับ สดๆเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ งามบ่ งามงาม หดน้ำเขาหดน้ำทุกมื้อ ลมปิวอยู่แวะแวะ นะครับ มันจะมีอยู่ อ่ายักษ์ชั้นล่ะหนึ่งสองสามสี่ครับทั้งหมด เขาจะปลูก เด็ดประดบนะครับ หอมบ่ อืม กลิ่นเขายังเหมือนเดิมผักอีเลิศแต่ว่า มันอาจจะแบบบ่หอมเท่าบ้านเราครับ ดินบ้านเขา ดินบ้านเรามันมันหอมครับผม แต่ว่าดินที่นี่น่ะ มันยังอ่ากลิ่นมันก็ยังแบบบ่ฉุนเท่าบ้านเราครับ เห็นบ่ครับ เอาไปพันโยยครับโยยไก่โยยหมูครับ โอ้ยแซ่บ แต่ว่าผมจะเฮ็ดคลิปลงอยู่ครับโยยผมก็จะมาเอาผักอยู่นี่แหละครับผมนี่ เห็นบ่ งามงามครับโอ้หอม ได้กินผักไอ้ นางเลิศแล้วขึ้นฮอดบ้านครับผม ขึ้นฮอดขึ้นฮอด นี่เป็นสวนครับเขาจะปลูกไว้แบบ ให้สวยงามนะครับผม แต่ว่าคนอีสานเราเนี่ยไปอยู่ไสก็ ซอกแซกหาแนวกินเนาะครับ <laughs> นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นสวนครับผม สวน สวนนะครับ สวนเป็นสวน ทางนี้ก็จะปลูกไอ้ดีไซน์ นางเลิศเห็นบ่ครับ โอ้งามแต่ใบใหญ่ๆเก็บไปพันเมียง แซ่บๆนะพี่น้องเนาะ มาถ่ายเบิ่งครับมารีวิวผัก ผักอะไรนะใบชะพูให้ดูครับผม มันงามนะครับแต่ว่าหน้าฝนเนี่ยอุ้ยขึ้นเบิดเลยครับดิงาม งามแฮง เห็นบ่ถือด้วยขึ้นขึ้นท้ายกันเลยครับผม แต่ใบใหญ่ๆครับ สะอดพี่น้อง สะอดเนาะครับเนาะ แต่ว่าไอ้อันนี้ผู้ด่างบ่ครับคุณเป็นหยังบุ ผมก็บ่รู้คือกัน โอเค โอเคครับ ครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้LuiNee Channel นะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ